ทุกคน เดี๋ยวพี่วีอยากจะให้ทุกคนได้รู้ว่า ชื่อจริงของอีนุ่น ชื่อจริงอีนุ่นสวยมากเธอ แล้วเดี๋ยวพี่วีจะเจออีนุ่นนะว่าชื่อจริงเขาชื่ออะไรเดี๋ยวพี่วีจะให้อีนุ่นบอกเองนะเออ ดูหน้าตาอีนุ่นปังอยู่แล้ว แต่ว่าชื่อจริงของพี่นุ่นคือจึ้งอยู่แล้วนะคนชื่อสวยมาก เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า เดะนุ่นชื่อจริงชื่ออะไรเนาะเดี๋ยวพี่วีกำลังเดินไปนะทุกคน เดี๋ยวเราเจอนะครับทุกคน อีนุ่นไหม กูก็ปวดฉี่ไม่ต้องมา
แล้วมึงคิดดูให้กูยืนโหลดอะชั่วโมงครึ่ง กูปวดหัวปวดตาแบบกูไม่ไหวแล้วยาดมกูหมดหลอดแล้วมึงแล้วกูต้องไปตามหมอสองขีดอีก
เดี๋ยวมาฟังกูก่อน แสดงว่า ไม่คือ
มึงอ่านอยู่
ไม่ก็จะถามว่า ชื่อจริงของมึงอ่ะชื่อมึงอ่ะสวยชื่ออะไรเขาอยากรู้ชื่อจริง
สมใจไง
บอกดีๆนามสกุลนางสาวอะไร
โอ๊ย sorry ค่ะ สมใจค่ะนางสาวสมใจสุขเกษมค่ะ
เออนางสาวสมใจสุกเกษม
ใช่ค่ะ
ไหนดู
ขอยาดมสักสิบแปดหลอดได้ไหมคะ
นี่นางสาวสมใจ
เอ๊ะ
สุกเกษมนะชื่อสวยมาก
งานสบายเนาะเออ
ชื่อ ชื่อสวยแต่หน้าไม่สวย
แล้วเร็ว เฮ้ย อันนี้ยังไม่เก็บเลยจะเอากลับบ้านเหรอ
เออนี่กูกับ
เออ
อยู่ไหนอะ
พาไปเก็บสิ
สมใจสุกเกษมนะชื่อสวยบอกเลยอีนุ่นชื่อสวยปังมากและรวยมาก